เพื่อการบริการที่ดี
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ออนซอนอิสานบ้านเฮามื้อนี้พามาตกเบ็ดอยู่ฟะอยู่สระเด้อ สระเจ้าของนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเด้อสิมีหยังบ่ เป็นเบ็ดไม้เบ็ดคันธรรมดาจ้ะ เมื่อกี้ปลาดุก โตส่ำขานี่จ้ะพี่น้อง กินเบ็ด เบ็ดหักเลยจ้ะได้เอ็ดใหม่บ่ได้ซ้ำ หลุด ต้องใช้ความเงียบเลยจ้ะพี่น้อง ตกปลา ดึงแล้วจ้ะพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว ไปแล้วบอก อ้าวเบิดละ มา ดึงดึงดึงเร็วดึงดึงโอ้ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้แล้ว ปลาปากจ้ะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เพื่อนสิเอาออก ไป ตุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย เพิ่งได้สี่ตัวจ้ะ หยุดหยุด ปลาบอนจ้ะพี่น้อง ปลาก็เริ่มรักแล้วจ้ะ ว่ารุดเบ็ดหลายตัวละ เพิ่งได้สี่ตัวจ้ะ สี่ตัว แต่ปลาปากจ้ะปลาตะเพียน พอทอดอยู่บ่
โอ้โหอาจจะเสือ
คิดเบ็ดบ่ได้ก็ว่านแหเอาอ่ะจ้ะพี่น้อง
อ้าวปลาคนกินหมดเลยไอ้ป้าจะมาดูนี่
คิดเบ็ดบ่ได้ว่านแหเอาจ้ะ
ละลงนี่
รอปลาก่อน
มันก็สิลั่งมาล่ะมันก็มาเตรียมท่าละให้หมด
เออเจมอยู่เลย
มัน
จะรวดห้าวนึงนี่
ทำ มาลงก็ได้มึงยืนอยู่พี่พี่
ไปทางพูดฟังแล้วบ่พูด
มอด เดี๋ยวมาท่าง่อยได้นี่นี่
โอ้ยมันยังสีอันนั้นดอทั้ง
อย่าพามันมาก่อนมึงอย่าเฝ้าได้ มาอ้าปากอ่ะงากอ่ะงากมา ถึงไม่
<laughs>
แต่ใต้มึงหาไม่ออกไปซื้อแห่มึง มา บ้านเดียวมึงจะเข้าวัดหลายมันมาก่อน
กองเชียร์
ท่านได้มาป่าสวายยังบ่เห็นจักตู
มันจะเห็นหนวดมันบ่ ป้าหนีจากเบ็ดข่อยมืดละป่า
มันลั่งไปพุ่นนะ มันมาหลายๆก็แม่จังคือ <laughs> หมอจังค่ะ แล้วมันมาคักๆจ้าแตะอยู่บ่ <laughs> ที่ได้จักโตอยู่ ได้อยู่บ่ ปลาบอนค่ะ เอามือ เฮ้อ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 ได้ปลาเพิ่นน่ะบึกบึกอยู่ <laughs> โอ้โหปิ๊บเอาทางกันนะ ปื้มปื้มเอาทางมาได้ปลาสวาย เอามาแม่เอามาทางนี้ บ่เยอะไปเลยเอามือ เอามาพี่ มาจางแห่ โอ้ได้ปลาสวายน้อย ปลาสวาย
พี่วายแล้วอันนี้
พี่วายน้อย
ป้าก็เอารถได้มา
มันมีเยอะกว่านี้อีกเลย ตัวน้อย ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ได้มา
โอ้มันใสนะ
ปลาสวายแต่
ตัวใหญ่ก็บ่ได้เพราะนี้นะมาลาเป็นคิดเป็นเศร้าปลาสวายทั้งหมด ปลานายทองไม่รู้จะดุ้งหัวก็บ่ได้ งานมุกใหญ่ก็เพื่อ ไม่ได้ตัวใหญ่ นี่ละน้อย
จะลวดลงไปแล้วพวก จะลวด ขึ้นห้อน ขึ้นมาเด้อเขาว่านแหวเด้อ มันฮ้อน อุ้ยอุ้ย
หัวหันง่าย เมื่อเอาไป ให้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อเอาไป ยังมาว่านบาทเดียวมันพ่วงมาได้ตัวใหญ่
เดี๋ยวนะ อยู่วังเลย
หัวหานกระสอบนั่นแหละไปเอาเม็ดใหญ่ว่านเอา บาทเดียวแล้วก็แล้วละ
เจ็บคอเขาจะไอ
อย่าไปกินหลายน้ำโค
บาทที่สอง
เพิ่นได้เอาแล้วยังบ่ได้เห็น
เอาเมื่อกี้นี่ฮะนะ
เดี๋ยวมันยังบ่บอน
มา โอ้บ่บอนซ้ำตัวน้อยแล้วทางหลังมึงเถอะได้มุ่งนี่แล้วนี่
เมื่อกี้ฮะนะตอนอันวันฮะนะมา
เอ้ยมันพ่วงมาดิฮะดิ ตัวใหญ่มันบอนมาอยู่วังนี้
มันก็เห็นคน
ว้าวโห
เออเดี๋ยวมันพ่วงมาหมดเออ บ่มึงเห็นปากมันฮะ โอ้ซุ่มตะกลางก็พ่วงมาอยู่
แน่คักๆซะก่อน
อย่าเผาอย่าเผาเดี๋ยวฮะ ผู้ผู้พ่วงมาเดี๋ยว
แม่เจ้าอย่าว้าว กองเชียร์
พ่วงบนมา
แดด
เดี๋ยวมันพ่วงมาตัวได้กลาง ใกล้สิฮอดมังละละเบิ่ง เห็นฮอดงอกไหม ตาม
แม่ก็มาแม่ก็มาตึกสะดุ้งจ้ะพี่น้อง ปลาน้อย
ปลาซิวเอาปลาปลาขับคองขึ้นลายแค่บาทนี่
ปลา
เราก็
ปลาขับคลอง
เอาไปตากแดด
กระดุมแจ็คเซนค่ะบอก
จองเส้นเพิ่งอีเบอร์อันนี้
พอดี
มาทำพี่ก่อนฟ้าน้ำเลิกแค่นี้ ว่ามันตื้น
โอ้ยป้าอะไรโย่ได้บอก
โอ้กุสิมาทำสีมาแก้มสิ พุดแล้วนี่ โอ้ยบ่ได้ถึงเลย
เล่นแล้วเลยย่อได้น้ำลึก
เออนั่นแหละโย่ได้
เดี๋ยวกูก็มาแก้มพุ่นแล้วกูขึ้น บัวมันน้อย
อืม สิทธิ์ทีมอีตัวน้อย
เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่
ปลาน้อยบ่เอา
อ๋อพออยู่พอกินได้ ไปลูก
ซะเจ้าของก็ได้คอ
ลงจะดุ้งใหม่ ปลาละลายอยู่ก็เอาบ่ได้เนาะมอด บ่ซะตัวได้เลี้ยงลายก็บอก
โอ้ยมันไม่ได้มาไกลเด้อปะคอย
แม่นนี่ สิไปพุ่นเนาะ
ได้ปลาออกมาจ้ะ
แล้วมันคือดินใครอะจ๊ะ
เป็นปลาทอง กินเลย ปลาปากดองเข้ากระต่ายยาย ปอตัวเยอะ ปลาดองเข้ากระต่าเอง ได้ ไฟเยอะนะไฟต่อบ่
เพื่อการบริการที่ดี นครชัยแอร์นะคะ นครชัยแอร์จองบัตรซื้อตั๋วได้ที่ไอรินการค้า ไอรินการค้า ทางเข้าตลาดค่ะไอรินการค้า ถ่ายเอกสารส่งแฟกซ์ภายในไปที่ตลาด
ได้ซ้ำนี้ละจ้าพี่น้อง
ขายของเบตเตอรี่จำหน่ายลอตเตอรี่
ปลาอยู่สะ เอาพอกินแต่ไม่ได้เอาหลาย
อ่า
ปลาก็อยากลัก
นอกจากนี้นะคะ
ปลาสวาย
ถ่ายเอกสารสี
ปลาสวายกับปลาตะเพียนจ้ะหรือปลาปากบานเฮา
ขาวดำปริ้นเอกสารเย็บเล่มเข้าปก วัสดุอุปกรณ์การศึกษา
จะไปต้มยำจ้ะอันนี้ อันนี้เอาไปทอด
ทุกสิ่งทุกอย่างมีครบจบอยู่ไอรินการค้าเด้อ
จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออนซอนอีสานบ้านเฮาในเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กัน
เด้อ มีบัตรสวัสดิการ เจ๊จะรีคนสวยเจ๊จะรีคนสวยอยู่ติดธกส
สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
นะคะอย่าลืมนะคะ ไอรินการค้าเจ๊จะรีค่ะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนก็หันมา